Ride with you, never leave your side. We go.
Pepsi I Can Space.
Time isn't running away, 'cause we got enough money. Now you know you ain't alone, girl. I'm here to ride with you, never leave your side.
Yo Space.
Time isn't running away.
ครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่
ับ
ครับแนะนำตัวเลยครับ
ะ
ครับผม
ครับชื่อ ฮัลโหลชื่อทิติวุฒิคงธนารักษ์นะครับชื่อเล่นชื่อบูมครับ
ครับผมโอ้โหบูมสุดยอดมากๆนะสำหรับ
อ๋อ
ครับ
การแสดงชุดเมื่อกี้เรียกได้ว่าเป็นการแสดงยังไงไม่ใช่อะไร
อลาดิน <laughs> ไม่มาถามก่อนดีกว่านะคะ
เป็นฟันดาบใช่ไหม
ลงบาทนะครับลง
ว่า
ครับ
บาทครับ
อ๋อ
ครับผมระวังบาด
เอออย่าไป
เราระวังหน้าปาดนะระวังหน้าปาด
อย่าไปเล่นคืนพี่เขาไปดีกว่านะหนูเวทนะคะเอางี้ถามพี่ปอมกันดีกว่านะคะว่าโชว์มายากลแบบเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่าสไตล์อะไรคะ
ครับผม ครับ
เป็นสไตล์แฟนตาซีอะครับเป็นสมัยใหม่อะครับ
แกขัดหลังเหรอเบน ครับผม
สไตล์อะไรนะ
เป็นแฟนตาซีอะครับเพราะว่า
แฟนตาซี
ครับผม
ดูจากชุดแล้วคือจะไม่เหมือนกับนักแสดงมายากลทั่วไป
ทั่วไป
ใช่ใช่ค่ะ
ที่แบบจะใส่ชุดสูทสีดำ
ครับผม
อ๋อ
เล่นครับผม
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขา คือการใส่สูทมันร้อนไงเขาเลยใส่แบบนี้
ใช่ใช่ก็แบบว่าเย็นๆนะชิวๆนะอย่างงี้ไง
ไม่คือเมื่อกี้มีอาจารย์มาบาด้ากระซิบมาว่าคืออันนี้ถือว่าชุดนี้จำลองมาจากภาพยนตร์เรื่องสามก๊กเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็พอดีแบบมีตอนนั้นมีแบบดูหนังเรื่องสามก๊กไงแล้วก็คุยกับอาจารย์ว่าเออแบบนี้น่าเล่นดีนะมันไม่เหมือนใครดีก็เลย
ครับ ครับผม
คุยกับอาจารย์อาจารย์ก็ช่วยคิดให้ช่วย
ดีครับที่ดูสามก๊กถ้าดูห้าแพร่งนี่ออกมาแย่เลย
ครับ
ใช่ใช่แล้วก็ทุกคนจะกลัวมากเลยดีนะคะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยพวกเราก็ตื่นเต้นมากนะเพราะว่าอยู่ดีมีลอยขึ้นมาเรื่อยๆ
นะ ครับผม ครับผมนะฮะ
ใช่ครับผม
เมื่อกี้ตกใจมากนะคะแบบอุ้ยลอยขึ้นมาได้ยังไง
ครับผมนะฮะเห็นความสามารถสุดยอดขนาดนี้คือจริงๆได้ข่าวว่าเป็นตัวแทนไปแข่งขัน
ใช่ใช่
อะไรนะฮะ
ที่ประเทศมาเลเซียครับ
ครับผมเป็นการแข่งขันอะไรฮะ
เป็นการแข่งขันมายากลนะครับ
ครับผมนะฮะแล้วตอนที่ไปเราเตรียมการแข่งขันมายากลนะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่ นึกว่าแข่งอะไรวิทยาศาสตร์อย่างนี้เหรออืม
ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวไม่ใช่มายากลนะครับ
ใช่ใช่
ตอน
นั่นหลับแล้วคนแล้วครับ
มายากลนะฮะ
ใช่เมื่อ
โอเคครับ
นี่มันเตรียมตั้งแต่5
กี้
โมงครับผมสำหรับบุกกลนี้นะฮะ
ใช่ใช่คิดนานแล้วอืมค่ะ
ตอนที่ไปแข่ง
แล้วไม่ตลกอืม
เตรียมตัวเป็นไงบ้างฮะการเตรียมตัวหมายถึงว่าชื่อชุดหรือว่าการเอา
ค่ะ
อุปกรณ์ไปแข่งเนี่ยเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อืม
อ๋อก็เตรียมตัวก็คือก่อนไปแข่งเนี่ยมันตอนช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมพอดีก็
ครับ ครับ
ซ้อมซ้อมทุกวันเลยแบบนอนอยู่บ้านอาจารย์เลยครับนอนแล้วก็ซ้อม
ครับผม
อ๋อ
ซ้อมซ้อมซ้อมตลอดเลยครับ ครับ
ซ้อมอาจารย์
ซ้อมตลอดเลยนะคะ
ไม่ใช่ต่อยมวยบ้า
คือผมซ้อมก้นผมซ้อมก้น
ซ้อมก่อนไม่ใช่ต่อยมวยอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ
ซ้อมก่อน ค่ะ
ครับครับ
แล้วตอนที่ไปแข่งเนี่ยเรารู้สึกไงบ้างตื่นเต้นไหมหรือว่า
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นเวทีแรกที่แข่งด้วย
ครับผม
อ๋อวิเราไปต่างประเทศเลยนะ
ครับ ใช่ครับเวทีแรกก็ต่างประเทศแล้วก็เลยตื่นเต้นมาก
ครับผม พอไปถึงปั๊บสิ่งแรกที่เราเจออุปสรรคแรกคืออะไรมีไหม
อุปสรรคแรกเหรอครับ ก็ เครื่องบินขึ้นเที่ยง
ครับผม
ไปถึง
ตกเครื่องบิน
11:50
โอ้ยงามกับงามไส้แล้วครับ
วิ่งครับวิ่ง
แล้วไงครับวิ่งไปถึงปั๊บขึ้นไปปั๊บอุปกรณ์ลืมไปข้างล่างไม่ใช่
ใช้ไหม
โอ้
ไม่ใช่
ครับผม
นั่นผมคงแบบ
ไม่ได้แข่งขัน
ร้องไห้
ร้องไห้แล้วแหละ
เตะเครื่องบินไม่หยุดเลย
นะฮะแต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
ครับ
ครับครับผ่านพ้นไปด้วยดีครับ
สำหรับอุปสรรคนั้น ครับผม
ค่ะ
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราเชิญอาจารย์นะครับสมบัติจิตมั่งคลกุลนะครับมาเข้ามาในรายการเราเลยดีกว่าครับ
นะฮะ ครับผม
โอเคสวัสดีค่
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับหรือว่าอาจารย์มามาด้านั่นเอง
ะเชิญอาจารย์ได้เลยนะคะ
มาในรายการ
นะฮะ
น่าจะไปนิดนึง
เราแล้ววันจันทร์นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ครับผมอาจารย์พูดถึงลูกศิษย์ตัวเองของหน่อยครับ
ครับผม
ก็ในแนวของกลเนี่ยปัจจุบันนี้เราอยากจะสร้างสรรค์ให้เยาวชนรุ่นใหม่ๆได้หัน
ครับ
ครับ
มาสนใจในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพราะสิ่งเดียวที่ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่มาเนี่ยนะฮะเขาจะมีความคิดซึ่งบางครั้งที่เรามองกันในแง่ของมายากลเนี่ยเดี๋ยวนี้มายากลภาพมายากลมันเปลี่ยนไปนะ
ใช่
มันเปลี่ยนตั้งแต่ในรูปแบบของการแสดงแต่งตัวในรูปแบบของชุดจีนบ้างเป็นแฟนตาซี
เปลี่ยนรูปแบบบ้าง
ใช่เป็นบาร์เทนเดอร์บ้าง
ค่ะ
ครับผม
บางทีอาจ จะดัดแปลงเป็นพ่อครัวหรือช่างตัดผมอย่างวันก่อนที่มาเนี่ยน้องที่มาก็เป็นลักษณะของ
ก็เป็นไปได้
กลที่ใช้เนี่ยเขาจะเป็นเจ้าชายเสียงเพลงนะครับ
เดี๋ยวจ่อให้อาจารย์นิดนึงครับผม
เป็น
ค่ะ
เสียงเพลงที่จะแบบ
โอ้โหเสียงเพราะเลยครับผม ฮะ
ปกติจะเป็นเสียงเพลงที่แบบเขาจะสีไวโอลินออกมา
ครับ
ค่ะ
น้องแบงค์ที่วันก่อนเราเห็นไหมครับมันก็
อ๋อ
จะไปแข่งขันเนี่ยแต่ละที่เนี่ยจะเป็นลักษณะสีไวโอลินมาอยู่ๆไวโอลินมีไฟลุกขึ้นมาพอตุ๊บขึ้นมากลายเป็นลุกขึ้นมาเกาะ
ครับผม
ลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นงานที่เราอยากให้สร้างสรรค์ให้เยาวชนไทยเนี่ยรู้จักการคิดความดัดแปลงต่างๆ
นะฮะ ครับผม ครับผม
แล้วก็สามารถจะทำในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ด้วยศิลปะของมายากลนอกจากดนตรีกีฬา
ครับ
บัลเล่แล้วเนี่ยนะครับมายากลเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่
อืม
ครับผม
ทำให้เยาวชนไทยกล้าแสดงออก แล้วก็ทำให้สามารถจะเอาความสามารถตรงนี้ ไปในการใช้งานในระดับมัธยมในศึกษาและบางคนได้ทุนเรียนในมหาลัยด้วย
โอ้โห
ถูกต้องนะฮะคือนอกจากที่จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้ว
ใช่ใช่
ยังสามารถเอาไปประกอบเป็นอาชีพก็ได้หรือว่าเอาไปเรียนต่อในอนาคตก็ได้
ครับ ก็ได้ด้วยใช่ใช่ครับผม
ครับผม
คือจริงๆแล้วนะคะที่
ทำคอร์สพิเศษ
ครับผม
และเพื่อนๆชาว Pepsi I Can Space ดูมาแล้วนะคะ4 วันนะคะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทั้งหมดเลยนะคะอย่างที่อาจารย์พูดไปก็คือจะมีหลายแนวมากๆอย่างเมื่อวานจะเป็นน้องตัวเล็กนิดเดียวนะคะ
ครับ
อ่า
เอาประยุกต์ให้เป็นประเพณีไทย
ครับผม น้องจีนกับน้องใจ
ใช่อะค่ะคืออาจารย์เนี่ยสอนได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแบบ
ครับ ครับ
อย่างพี่บอมเนี่ยอาจจะชอบสไตล์นี้ก็สามารถเอามาประยุกต์เป็น
อืม
แต่ละคนจะมี character ของตัวเอง
มายากลแบบของตัวเองได้ใช่เพราะนั่นคือเรื่องสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าอะไรที่เราอยากจะทำเนี่ยมันก็จะทำออกมาได้ดีนะคะ
ถูกต้องครับผม
ใช่ใช่
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพูดถึงโชว์ที่หลากหลายของอาจารย์เนี่ยป่านได้ข่าวมาว่าวันที่
ครับผม ครับ
23 หรือ 24 ตุลาคมเนี่ย
24 ใช่ครับ
ครับผม
ค่ะจะมีงานรวมพลคนรักมายากล
คนรักมายากลนะครับชื่องานชื่อทางภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อ่า
Young Magic Competition in Asia
โอ้โหสุดยอดมากๆ
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราจัดขึ้นโดยการรวมเอเชียมาโดยปกติที่
อ๋อ
4 ครั้งที่ผ่านมาจะเป็นลักษณะการจัดที่ไทย
ครับ ครับ
นะครับก็จะมี
ค่ะ
4 ครั้งที่ผ่านมานะครับก็ปัจจุบันนี้เป็นครั้งที่ 5 ล่าสุดนี่คือวันที่
ครับ
23 24 ตุลาคมที่โรงแรมชาลีนาปรินเซส
ครับผม ครับผม
นะครับภายในงานก็จะมีการแสดงมีการแข่งขันเกือบ30 คณะ
โอ
แล้วยังมี
ครับ
้
dealer มาเกือบ10 บูธและล่าสุดครับก็จะมีนักเล่นกลที่เล่นในแนวพลังจิต
โอ้โห
มา
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนิดนึงนะครับ
ด้วย
การเล่นพลังจิตต้องใช้อะไรนะครับ
ค่ะ
ต้องใช้พลังจิตต้องใช้สมาธิก่อนนะครับผม
อาจารย์ สติครับผม
สมาธิ
สมาธิค่ะ
สมาธิบ้าง
ครับ
ครับ
กินแบบข้าวเหนียวนี่ราดลงไปใส่สังขยาอร่อยมาก
ใช่ใช่เลยใช่เลย
อาจารย์จะลองโชว์ไหมครับ
ชอบไปกันใหญ่แล้ว
อันนี้เราจะมีตัวอย่างนะครับก็จะมีนักเล่นกลจากมาเลเซียซึ่งเขาเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงเขาจะมา
ครับ
ว่าย
โอ้โหนี่เป็น
เลคเชอร์
โอ้โห
พลังจิตครับอาจารย์ครับ
เขาจะมาเลคเชอร์นะครับ
ตื่นเต้นมากๆพลังจิต
เขาจะมาเลคเชอร์ในกลที่เขาใช้เล่นเนี่ยเขาจะเป็นกลเรื่องพลังจิต
อุ้ย ครับ
นะครับในการที่เลคเชอร์นี่ทุกคนสามารถจะเข้าไปในงานได้บัตรราคาเพียง 650 บาท
ครับ
ครับผม
นะฮะ 2วันนะครับคือวันที่23และ
อ๋อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับอาจารย์พูดมาขนาดนี้ไม่เห็นภาพอยากจะให้อาจารย์โชว์การเรียกน้ำย่อยสักนิดหนึ่งเลยละกันนะฮะ
24 นะครับ ครับผม ลองดูครับลองดูเดี๋ยวผมขอฝากไมค์นิดนึง
ครับ
เอาแบบฉบับแบบเจ๋งๆนะครับอาจารย์
ในนี้เป็นรายการของเป๊ปซี่ I Can Space แล้วก็ต้องเอาเป๊ปซี่มานะครับผมปกติเป๊ปซี่อันนี้เพิ่งกดลงมาเลยใช่ไหมครับ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ถูกต้อง ครับผม ครับผม
เดี๋ยวขอโต๊ะนิดนึงครับขอโต๊ะนิดนึงปกติเป๊ปซี่นี่เป็นเป๊ปซี่รุ่นพิเศษเมื่อกี้ตอนเริ่มต้นรายการใช่ไหมครับ
โต๊ะครับ